ปัญหาแก้ไม่ได้ และจะมีไปทำไมกินอิ่มรับมันนี่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เท่าเดิมวางระเบิดทำลายธุรกิจสามจังหวัดใต้ มุสลิมเป็นอะไร ทำไมสร้างความเสียหายเดือดร้อน ปล้นระเบิดวางเพลิงมุสลิมทำกันเองนี่มาจากคัมภีร์ใด หรือจะบอกแสดงออกว่าเจ้าหน้าที่ไทยห่วยล้มเหลวกินภาษีไปแสนล้านล้าน แต่ไม่มีปัญญาจัดการ กอรมน. อำนาจมากมาย มากบารมี 20 กว่าปี แสนล้านล้านภาษี กินอิ่มรับมันนี่ สุดไร้ประโยชน์ไร้ความสามารถทำได้ทุกอย่าง แต่ก็ไม่นำพา ผลลัพธ์คือความรุนแรงไม่ต่างไป เท่าเดิมวางระเบิดทำลายธุรกิจ ปล้นชิงสังหารเป็นมุสลิมแบบใด คัมภีร์ใดอัลลาอองใด ถึงไม่ได้มีจิตใจเมตตาก็ควรรุนแรง สร้างความเสียหายอยู่ตลอดเวลา ผ่านมาแล้ว 100 ปี แผ่นดินแยกไม่ได้แล้ว อยากเลียนแบบลูกหลานพลอยอย่าละแวกหรืออย่างไร เจ้าหน้าที่รัฐไทยไร้สามารถกินอิ่มรับมันนี่ไร้ประโยชน์ที่สุด ล้มเหลวสุดๆ นี่ขนาดมีอำนาจทำได้ทุกอย่าง ที่ทำแล้วเหมือนไม่ได้ทำ ปัญหาแก้ไม่ได้แล้วจะมีไปทำไมกินอิ่มรับมันนี่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ตั้งมาชื่อดูดีทำงานกี่โมง มุสลิมคนใต้ยังก่อการร้ายรุนแรงแบบเดิม คัมภีร์ใดหรือกินอิ่มรับมันนี่ แสนล้านล้านใช้ไปแล้ว แก้ไม่ได้อายไหมบึ้มปั๊ม 11 ที อายไหมบึ้มปั๊ม 11 ที กระจอกไร้สามารถ เอามูดหัวรุนแรงตายอยู่กี่โมง สติปัญญาที่มีคือทำลายชาติเอาเปรียบภาษี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็จอกไร้สามารถกินอิ่มรับมันนี่ ภาษีไม่มีเหลือเลย ภาษีไม่มีเหลือเลย